คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพามาเล่นเกมของค่าย พี จี นะคะ ชื่อว่าเกม Pinata นะ ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึงนะคะ สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter นะ เป็นรูปดาว ต่อไปสัญลักษณ์ Y เป็นรูปผู้หญิงเลย ตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้เป็นรูปหัวกะโหลกนะคะ ตามด้วยหมวกเนาะ อันนี้คือที่เขย่าพิซซ่าแล้วก็พริกนะคะ ตามด้วยสัญลักษณ์ เอ เค คิว เจ ตามลำดับเลยนะ โอเค scatter ลงสามตัวเข้า free game เกมนี้ซื้อ future ได้ด้วย ลายเดิมพันมีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ ลายเลยนะ มาดูในเกมกันเลยดีกว่า วันนี้น้องแนทพกทุนมาสู้กับพินาต้าประมาณ ห้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด นะ ก่อนอื่นเลยมาปั่นไล่ bet กันดีกว่านะขอเริ่มด้วย bet ยี่สิบ เลยนะคะ สามสิบ หมุนเนาะ มาดูซิว่าวันนี้จะมีกำไรหรือเปล่า เออ จะแตกหรือเปล่า จะจ่ายไหม จะเป็นยังไงมาดูพร้อมๆกันเลย ป่ะ แนทเปิดเทอร์โบไปแล้วนะคะ จัดมา bet ยี่นะ เริ่มต้น สามสิบ หมุน อุ้ยสวยว่ะ มีคูณสิบด้วย เสียดาย A อ่ะ ถ้าลงมาอีกหน่อยคือ มันน่าจะมาแทน K เนาะ เป็นตัว Y จ่ายเลย โอเคค่ะ ยี่สิบ หมุนสุดท้ายนะคะ scatter ลงสามตัวนะ ข้างนอกเข้าฟรีเลยนะ มี Y K จ่ายต่อสวยมากค่ะ อุ้ยพิซซ่ามาไหมแถวหนึ่ง ไม่มามีแต่พริก พริกเยอะโพด สิบสอง หมุนสุดท้าย ชึบชึบยาวไปยาวไป โอเคสวยค่ะ มีตัวจ่ายต่อไหมอุ้ยอยากได้พริกอ่ะ พริกอยู่ข้างบนเลยได้ไหม โอ้โห จ่ายพริกนะ แต่ว่าเป็นแนวทะแยงเนาะ จ่ายไม่ถึงข้างล่างตรงกลาง เจ็ดหมุนสุดท้ายนะคะ bet ยี่นะ มันแปลกอยู่นะเกมเนี้ยอ๋อตัวคูณมันชอบมาพร้อมกับ สัญลักษณ์ที่มันไม่ค่อยเหมือนเพื่อนอะเช่นหัวกะโหลกอะไรเงี้ย หัวกะโหลกที่เขย่าอะไรเงี้ยทุกคน โอเคจบไปแล้วนะคะ bet ยี่สิบไปกันต่อกันที่ bet สามสิบเลยนะคะ สามสิบหมุนค่ะ เกมนี้มีถึงคูณสูงสุดถึงคูณห้าร้อยเลยนะทุกคน เออ เยอะมาก แต่ก็ยังไม่เคยเจอสักทียังไม่เคยเห็น และคือได้สูงสุดน่าจะคูณสิบอุ้ยปั่นเข้าฟรีเกมแล้ว อย่างรวดเร็วทันใจนะ เออ จะจ่ายหรือเปล่าได้มาสิบห้าหมุนเนาะ มีตั้งแต่คูณสองถึงคูณห้าร้อย โอเคได้มาสิบห้าหมุนลุ้นกัน เอ้ยพิซซ่าจ่าย A จ่ายต่อสวยค่ะ ต้องเก็บตัวคูณเยอะๆ แล้วก็จ่ายแบบไหลๆเนาะบอกเลยดอกเดียวก็เสียวได้ สิบสองหมุนสุดท้ายค่ะ ยังไงต่อ อย่าเพิ่งว่าว อย่าเพิ่งว่าว อุ๊ย เกิน ยังไม่มีตัวคูณเลยนะ ผ่านไปหลายหมุนแล้ว เออ ว่าวไปหลายหมุน โอ้ย พิซซ่าได้มีคูณสองนะ เคจ่ายต่อ อุ้ย เคสวย เออ ร้อยแปดสิบสามแล้วจ่ายต่อหรือเปล่า โอ้โห ตัวคูณตรงนี้เพียบเลย ดูตัว เออ ดูสัญลักษณ์ดิ กะโหลกบ้าง อะไรบ้าง โห หน้าตามันไม่เหมือนเพื่อนเลยอะ มันค่อนข้างเหลี่ยมนะ ได้มาสามร้อยแปดสิบเจ็ดเองเข้าฟรีเกมไว้ อุ้ย หัวกะโหลก โอ้โห มีคูณสิบด้วยอ่ะ อยากได้ อันนี้คือพลิกสวยค่ะ มีคูณสามเปิด วายจ่ายต่อหรือเปล่า โอ้ วายแถวสามอย่างสวยเลย แถวหน้าคือไม่เหมือนกัน เออ big win มาแล้วนะ ดอกแรก หกร้อยเจ็ดสิบห้า ปั่นเข้า free game bet สามสิบ ถ้าซื้อ bet นี้ก็ประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ เนาะ ดูซิสามหมุนสุดท้ายจะจ่ายเท่าไหร่ ตอนนี้จ่ายมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้ว โอเค ตัวคูณเปิดนะ มีตัวจ่ายต่อหรือเปล่า พลิกไม่มี โอ้โห เอแถวหน้าเต็มเลย สองหมุนสุดท้ายค่ะ ยังไงซิพลิกสวย ลุ้นเคอ่ะ เคบ่มา โอเค จ่ายก็ไม่ได้แย่นะ ถือว่าปั่นเข้า free game ไวทุกคน ชึบชึบชึบอืม ตัวคูณอยู่ข้างบนเพียบ รางวัลรวมได้มา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ เออ เลิศอยู่นะ ไปกันต่อ ตอนนี้มีกำไรแล้วทุกคน มีกำไรแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันอีกหน่อยหนึ่ง ชึบชึบชึบ อุ๊ย เสียดายพลิกมากเลย scatter มาสองตัวแล้ว ขออีกตัวหนึ่งเข้า free game อีกสักรอบนะ จ่ายแบบเยอะๆเลย สิบสี่หมุนสุดท้ายค่ะ มีวายว่ายังไง โอเค นี่สวยค่ะ อยู่ต้องการพลิกอะ เอจ่ายต่อ ปึ๊บ ไม่มีตัวจ่ายแล้ว เปลี่ยนเป็นวาย พิซซ่าจ่ายเต็มแถว หมายก็สามร้อยห้าสิบสอง จ่ายนอกเยอะมาก ถ้ามีตัวคูณนะบอกเลย แค่คูณสิบก็สามพันกว่าแล้วอะ แต่เสียดายที่ไม่มีเลยนะ ปึ๊บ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  อุ๊ย scatter เห็นแล้วเซลมาก มาสองตัวตลอดเลย แล้วไป bet สี่สิบกันต่อเลยนะคะ ไป bet สี่สิบกัน เหมือนเดิม สามสิบหมุนค่ะ ลุยลุย มีวาย แต่ไม่มีตัวจ่ายว่ะ ชึบชึบชึบ อุ้ยพลิกสวย วายเลิศ อู้หมายก็ถูจ่ายสี่ร้อยกว่า สี่ร้อยยี่สิบสอง นึกถึงตัวคูณเลยอ่ะ คือจ่ายเยอะขนาดนี้นะ ต้องลุ้นตัวคูณอย่างเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค พลิกจ่าย เคจ่ายต่อนะ พิซซ่าว่าไง พิซซ่าจ่ายต่อไหม แนวทะแยงได้ เอาสิ เอมามะ ไม่มา มา มาแถวสามแต่อยู่ข้างบนสุดเลย สิบสามหมุนสุดท้ายค่ะ จะปั่นเข้า free game อีกรอบได้หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่มาลองซื้อกันเลยดีกว่าว่ะ จบแบบนี้ เพราะเราปั่นเข้าไปแล้วนั้นไม่รู้จะจะมาอีกเมื่อไหร่เนาะ แต่มันไหลนอกดีอยู่นะ อ่ะ ไป bet ห้าสิบอีกสามสิบหมุนแล้วก็ซื้อเลย อุ้ยนี่ไงบิดคูณ คูณแปดมีวายไม่มีตัวจ่ายต่อ เอ๊ะ เสียดาย วายสวย โลด เจ็ดสิบแปด เอจ่าย พิซซ่าจ่ายต่อ สวย อุ้ย สี่ร้อยยี่สิบสอง เสียดายเค เสียดายเคเอสลับกันเนาะ โอเคจบไปแล้ว bet สี่สิบมันไหลดีขอไปอีกหน่อยนะ หนูขอเพิ่ม bet เลย bet แปดสิบเลยมา ขอ bet แปดสิบเลยสามสิบหมุนลองเพิ่ม bet สูงๆสิว่ามันจะยังจ่ายดีอยู่ไหม โอ้โหที่ไหนได้ว่าวเลย <laughs> เพิ่ม bet สูงปุ๊บว่าวเลย อุ้ยมีคูณสิบสวยมาก เออวายจ่ายต่ออยากได้เคอ่ะโอ้โหเอแถวบนลืมเลย สวยหนึ่งพันกลมๆนะ เออเลิศนะ เพิ่ม bet มันก็ยังแตกอยู่ อุ้ย scatter คือมาสามเอ้ยสองตัวสองตัว วายไม่มีเออไม่ได้ใช้ ปึ๊บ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  ห้าหมุนสุดท้ายเดี๋ยวนัทลองซื้อเลยนะ เอสวยมาก วายว่าไงคะพลิกจ่ายต่อมี วายแถวสาม เอสวยค่ะอุ้ยหกร้อยแล้ว ได้มาอีกหกร้อยนะตอนนี้ก็ยังไม่ขาดทุนนะยังมีกำไรอยู่หัวกะโหลกจ่าย สองร้อยกว่า พลิกจ่ายเปลี่ยนเป็น วาย เค จ่ายสวยมากแล้ว Y อย่างสวยอ่ะปึ๊บ ลุยกันต่อลุยกันต่อ เสียดายไม่มีตัวคูณเลยมาลองซื้อกันเลยเนาะ งั้นขอลองซื้อไม้สามพันกลมๆแล้วกัน จัดไป ลองดูซิจะจ่ายหรือเปล่าปั่นเข้าฟรีเกมมารอบนึงแล้วจ่ายอยู่นะแต่ว่าจ่ายแบบ จ่ายน้อย โอเคดอกแรกว่าวไปแล้วไม่เป็นไรมาดูดอกที่สองอุ้ยสวยค่ะเคนี่เคจ่ายต่อสวยมาก โอ้มีคูณหกมีวายสวยอู้ไหลว่ะทุกคน แตกแน่ล่ะ โอเคเลิศร้อยยี่สิบสี่คูณแปดดอกแรกนะคะ big win มาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบสองค่ะ เออรางวัลก้อนโต อุ้ยเอโอ้ยเสียดายอ่ะลายมันสวยมากเลยนะแต่ว่าอุ้ยนี่โอ้ร้อยสิบหก พลิกจ่ายต่อมีตัว Y โอเคสวย K จ่ายต่อมีตัวจ่ายต่อไหม โอ้เสียดายอ่ะโอเคสวยพันหกค่ะก็แตกแน่เลยว่ะไม้นี้ โอ้รางวัลเมกาพันหกกลมๆเลยนะ เราขาดทุนอยู่อีกนิดนึงห้าร้อยหรือตั้งสิบหมุนนะว่าได้ว่ะ น่าจะมีกำไรนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่าเพิ่งว่าวค่ะ เก็บตัวคูณสวยนะนี่คูณสิบแล้ว A สวยพลิกจ่ายต่อเลิศเราต้องการ K K จ่ายต่อสวยค่ะจะได้ K ตัวนี้มากเลยอ่ะ คูณสิบสองคูณกับสามสิบสองได้มาเท่าไหร่โอเคสามร้อยแปดสิบสี่ ขาดทุนอีกจิตหนึ่ง พลิกจ่ายค่ะเฮ้ย scatter ค่ะตัวเดียวเองอ่ะเกือบเออเกือบได้ฟรีในฟรีนะเนี่ย อุ้ยเสียดาย K มีคูณสิบด้วย พลิกว่าไงโอ้โหพลิกเกือบเต็มจอทุกคนเออ J ได้ A ได้เปลี่ยนเป็น Y นะคะ มีตัวจ่ายต่อมุ้ยไม่มี โอเคหนึ่งหมุนสุดท้าย A จ่าย K ว่ายังไงไม่ได้ จ่ายมาพอดีเลยนะเนี่ย
No manches, lo estás haciendo increíble.
จ่ายมาพอดีเลยอ่ะไม่ได้กำไรเลยทุกคน อ่ะลองซื้อเพิ่มเบ็ดเลย ไป bet หกสิบเลยไหมสี่พันห้านะ ลองดู เออ มาวัดกันเลยไม้นี้ อืม มาที่เราถ้ามีกำไรสักหน่อยหนึ่งนะว่าจะแบบเลิกเลยนะ แต่ว่ามันจ่ายมาพอดีเลยอะเสียดาย หุยสวยว่ะ อุ้ยคุณยี่อยากได้โหเสียดายเคไม่มานะ โอเคได้มาดอกแรกเจ็ดร้อยยี่สิบเหลืออีกสิบสองหมุนเนาะ เก็บคูณที่คูณสอง โอเคนี้วายสวย เคจ่ายต่อ เลิศมาก แล้วก็คูณสี่ไปค่ะ โอเค รางวัลก้อนโตนะ ดอกแรกมาแล้วพันสองยี่สิบสี่เหลืออีกสิบสองหมุนนะ เก็บคูณที่คูณสี่ตอนนี้ อันนี้ว้าว ชึบชึบ A จ่าย พิซซ่าจ่าย โอ้ยเสียดาย A ว่ะ จะเปลี่ยนเป็น Y อยู่แล้ว K จ่าย พิซซ่าจ่ายต่อนะ เปลี่ยนเป็น Y แล้วก็ไม่มีแล้วอ่ะแถวสองไม่สวยเลย มี Y K จ่ายต่อปึ๊บพริกจ่าย พิซซ่าจ่าย ตัวคูณไปใส่อ่ะ ตัวคูณไม่มาเลย หกหมุนสุดท้าย ชึบชึบชึบ A จ่ายสวยมาก โอ้โหเต็มแถวเลย สี่หมุนค่ะ เอ้ยคูณสิบห้า เอาเรื่อง โอเคเลิศ ไหลไปไหลไป มี Y ว่ายังไงคะ โอ้เสียดาย โอเคยี่สิบสามคูณกับหกสิบหกโอ้ถ้าไหลต่ออีกหน่อยน่าจะแตกเลยนี่ ได้ก้อนโตมาพันห้าสิบแปดนะ เดี๋ยวสี่หมุน ตอนนี้ไม่ขาดทุนแล้วทุกคน พริกจ่ายมี Y คูณสอง เออ Q จ่ายต่อ A จ่ายต่อนะ สวยมาก อุ้ยเสียดาย A อะถ้าเลื่อนลงมาข้างหน้าหน่อยแตกเลยนะเนี่ยทุกคน โอเค แตกอีกดอกนึงนะ รางวัลก้อนโตอีกพันสองกลมๆสามหมุนสุดท้าย ตอนนี้กำไรแล้วไม้นะกำไรนะ เลิกเลยดีกว่า จบไม้นี้ โอ้ยเสียดาย A จบไปแล้วนะคะ เราซื้อย้ำกันที่ไม้ bet ห้าสิบ เออหกสิบเนาะสี่พันห้า ได้มาสี่พันเก้าโอเค ได้กำไรมาเนาะ เราพกทุนมาประมาณห้าพันสองกำไรนะทุกคนกำไรประมาณพันหนึ่งเลิกเลย เออ เอากำไรไว้ก่อนนะ เราอย่าโลภค่ะ โลภมากลาภหายนะ บางทีได้กำไรแล้วเล่นเล่นจนหมดก็มีนะ บางคลิป โอเคค่ะ ถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หน่อยนะคะ ทุกคนนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ